อ่ะโอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับช่อง Fanta TH อยู่กันในเกม Zone4 Extreme นะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็เป็น Gang War นะประจำวันที่ 19 เดือน 8 2566 นะครับผมก็เป็นรอบชิงชนะเลิศนะ รอบชิงนะทุกคนก็เป็น Y2K เจอกับ One More Time นะครับผม Y2K อยู่ฝั่งซ้ายนะนี่นะครับ ส่วน One More Time ฝั่งขวานะครับผมนี่เลย แผนการคือ 2 นะครับของ Y2K นะครับ2 2 นะครับผม 2 4 คือบุก 5 ตัวนี้น่าจะเป็นตัวตีหมดเลยนะ โอเคฝั่งนี้บ้างครับเป็น 3 นะ 3 นะครับผม 2 บุก 5 เหมือนกันเลยแล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นตัวตีหมดเลยนะเห็นไหมตัวตีอยู่หลังสุดเลย โอเคครับผมเดี๋ยวดู line up แต่ละคนนะ ก็นมชมพูครับ เลือด 21,000 นะครับผมขนมหวาน นี่ครับ เบียร์ นี่ครับผมโอ้โห นี่นะก็ตาม line up นะผมบางคนผมอ่านไม่ออกนะแต่เป็นหนูสงสัยอย่างเงี้ยผมพออ่านได้นะครับเนี่ยทิวทิวนะผม พออย่างนี้อ่านได้ครับผมมิกกี้นะมิกกี้นะ อันนี้อะไรแผ่นอะไรอ่ะอ่านไม่ออกเหมือนกัน นี่โอ้ช็อตอย่างนี้นะครับเอลเดวิลนะครับผมอะตอมนะพาราแลกเปล่า พาราแลกเขาว่าโหดนะ มาสู่ฝั่งนี้มั้งครับนี่ จะเริ่มแล้วทุกคนก็โอ้โห SP 9,000 แทบทุกคนเลยนะ นอกจากจะเป็นน้องนิเน็ตนะน้องนิเน็ตนี่สายถึก เขาจะแบบ เลือดอย่างเดียวเลยที่เหลือก็ ผมนี้เรามาดูกันว่าใครจะได้น้ำแข็งไว้ครับ2ก้อนนี้ เปิดมาแล้วครับจังหวะนี้วิ่งมาแล้ว E ไปก่อนครับโอ้ช็อต E ไปแล้วครับจังหวะนี้ทอยสตอรี่โดนไปแล้วครับ นี่ครับผม ไอวันโดน E ไปแล้วครับ น้ำแข็งไว้1ครับน้ำแข็งคนละอันนะ แข็งคนละอันนะครับผมประมาณนี้ ขอจะจับตรงกลางหน่อยนะทุกคนนะเพราะว่า ไม่รู้ดิมันตีป้อมกันไม่เข้ามั้งนี่เอาแล้วครับสาวไป2คนครับฟรีๆครับ อู้ไหลไปน้ำไหลไปน้ำขนมหวานบอก อยู่ที่หนึ่ง บนก็หลุดนะคนนี้ก็เอาบ้างนะ เอาเรื่องมาไม่สนใจอะ โอเวอร์ช็อตมาไม่ใช่โอเวอร์ช็อต คุ้ง แต่ป้อมตีโคตรแรงอะ ปวดตามากปวดตามากตอนนี้ มาดิโอ้โหเดี๋ยวป้อมตีโคตรแรงอะ จับตรงกลางก่อนนะทุกคนนะป้อมมันตรงกลางแล้วกันนะเพราะตรงกลางเขาตีกันบ่อยมาก โดนทิวทิวอีไปครับผม โดนไปอีกครับ1ทีครับผมทิวทิวครับเหลาฟรีอีสปอร์ต เหลาอีสปอร์ตครับกลางข้างล่างนะครับผมตอนนี้ครับ มาบ้างครับตอนนี้มาบ้างครับโดน W ครับ W เข้าไป มาครับตอนนี้ก็เป็นของ Y2K ได้เปรียบอยู่ครับมันผ่านมาแล้ว1นาที30วิ Y2K ได้เปรียบนะครับผมตอนนี้หลุดมาครับคุณยุว่าไงคุณยุโดนด้วยโดนมิกกี้ดักได้ครับเรียบร้อย มาอีกแล้วครับผมข้างบนนะครับ ขอหลุดบ้างครับวิ่งไปข้างในครับเสาในยังไม่แตกเลยนะวิ่งมาแล้วครับ วิ่งเล่นนะตอนนี้ <laughs> น่าจะตายครับอ๋อเขาจะมาขโมยนะเขาจะมาขโมยเพิ่มเลือดบ้านนะครับ มอนทามบอกว่าตีไปดีผมเริ่มเพิ่มได้นะแต่ว่า มันสำคัญมากนะครับผมเพิ่มเลือดนี่คือสำคัญมากครับแผ่นนี้นะคือมันเพิ่มเลือดไวมากวิละหมื่นนะครับผม วิละหมื่นนะเต็มแล้วเห็นไหม เกมนี้วัดกันที่5 นาทีผ่านไปอ่ะหลัง9 นาทีลงมานะครับผมบอกเลยว่ามันแน่นอนครับ ดูอีไปครับผมอะตอม เห็นไหมเขาไม่ค่อยตีป้อมกันเพราะว่ามันเพิ่มเลือดได้นะตอนแรกๆป้อมมันเกาะ 80% นะ มีเกาะ 80% นะตีเข้าแค่20อ่ะ โหฝั่งนี้3 W ใส่เลยหาย W โคตรแรงครับหายเลย ตอนลงลูกไฟมาครับเรียบร้อยโดนน้องดิเน็ตไปครับน้องดิเน็ตตายนะครับผม ใครตายเยอะตายน้อยไม่เกี่ยวนะผมมันอยู่ที่วินาทีแล้วนะตอนนี้นะ เกิด10วิทุกคนนะครับผม10วิขึ้นทุกคนนะตอนนี้ เหลาฟรีครับเหลาฟรี2คนครับเบียร์ครับผมทิวทิวนะผมอ้าว คันจิว่าไงครับคันจิโดนไหมครับผมคันจิ เคนจิเคนจิ มาดิน้องหนูสงสัยต้องกระโดดถีบไป เหลาบนโดนทิวทิวเหลาฟรีๆนะ ทิวทิวบอกขอทีนึงหายโคตรแรงเลยว่ะทิวทิว ดูเสานี้ดูเสานี้ ดูเสานี้ โบ๊ะพาแลกอีไม่โดนนะครับผมตอนนี้ เป็นอาคาเป้หมวดเปลี่ยนอาคาเป้ไหนวะ จังหวะนี้ครับเคนจิบอกขออีหน่อยละกันขอเพิ่มเสาเลยละกัน มันเพิ่มไวจริงครับมันเพิ่มไวจริงนะเห็นไหมดูตีไปเถอะเขาเพิ่มแป๊บเดียวขึ้นนะ หลังเนี่ยยังไม่ต่ำกว่า9 นาทีอ่ะเขาเพิ่มเสาไวขึ้นนะ เพราะว่ามันเขาเรียกว่าไงอ่ะมันเกาะ 80% นะครับป้อมอ่ะตีเข้าเบามาก มาดิ ทิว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 โดนจับไปครับเรียบร้อยขนมหวาน โดนถีบนี่ไงเหลาไปทีนึงเรียบร้อยเพิ่มเลือดต่อนะ เคนจิบอกชิวๆครับเขาชิวๆมาก ดูฝั่งนี้มาครับเหลาฟรีไหมเหลาฟรีอีสปอร์ตไหม โบ๊ะ อีไม่โดน บนมาไหมบนเพิ่มเลือดบ้างครับเห็นไหม ต่างคนต่างเพิ่มเลือดนะอะตอมเพิ่มเลือดข้างล่างนะครับแล้วเพิ่มข้างบนนะ เอาล่างมาบุกล่างมาบุกล่างยาวๆครับ ยีมืดไหมครับสานฝันวัยเด็ก โอ้โหเหลาฟรีเหลาฟรีแต่ลิงมาแล้วลิงบอกโอ้โหโดนรวบ ลิงโดนรวบ หาย ลิง ว่าไงครับลิงโอ้โหเสาเอจะแตกแล้วนะเสาเอนะข้างบนอ่ะ เสาเอว่าไงครับเสาเอ ถ้าไม่รีบเพิ่มเลือดนี่แตกแน่นอน เฮ้ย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  แตกมานี่คือเสียเปรียบมากนะผมเพิ่มเลือดไม่ได้นะ ต้องรีบเพิ่มเลือดแล้วตอนนี้ต้องรีบเพิ่มเลือดแล้วครับ เอาแล้วจังหวะนี้เอาแล้วไงอ่ะ เจอศึกหนักแล้วครับตอนนี้เจอศึกหนักแล้วครับ เสาบนนะเจอศึกหนักแล้วครับตอนนี้ ป้อมตีโคตรแรงอ่ะบอกเลย อ้าวเขาเอาเสามาให้วะเนี่ย เอาเสามาให้หรือเปล่า เรียบร้อยครับเก็บเสาดิ หายหมด ฝั่งนี้ก็บุกนะผมจับภาพไม่ถูกเลยว่ะทุกคน เอาแล้วครับเพิ่มเสาขึ้น2อันเลยตอนนี้เรียบร้อยเลย เสาล่างก็มีโอ้โห3อันครับโดนขโมยมา1อันแล้วครับตอนนี้ น่าจะมีอันเดียวนะฝั่งนี้นะไหนวะ หาไม่เจอตอนนี้ผมแม่งมืดหมดละ เอาแล้ววะเฮ้ยเอาหลุดแตกครับน่าจะแตกนะ ไม่น่ารอดครับ อุ้ยกันได้ดิ จะบอกนะว่ากันได้ อุ้ยเสาแตกเสาแตก โคตรลุ้นเลยว่ะโคตรลุ้นเสาแตกว่ะ มาดิ เฮ้ยเสาซีจะแตกแล้วเสาซี เสาซีเสานี้นะ เอาแล้วว่ะเฮ้ยทุกคนแม่งสูสีจัดว่ะตอนนี้ก็เสา A ตอนนี้ก็เสา C ว่ะเฮ้ย เอาเหลาไปดิเหลาไปดิเหลาไปดิ ขโมยไปแล้วขโมยไปแล้วครับเรียบร้อยครับทุกคน ไอ้เหี้ยขโมย3เสา4เสาเลย เอาแล้ว เอา <laughs> วิ่งอ้อมเป็นหนังการ์ตูนเลยอ่ะ เขาขโมยกลับมาบ้านแล้วนะ โอ้โหเรียบร้อยเลย โอ้โห LWGRE ไม่โดนนะโดนตัดล่างไปนะเคนจิ เรียบร้อยครับเสานี้แตกไปแล้วครับเสาของ Y2K แตกไปแล้วนะ ตอนนี้เป็นโอ้โห3เสาเพิ่มเลือดอะเอาดิ โอ้โห เนี่ยเสายังอยู่นี่อันนึงน่ะ ผมว่าน่าจะเป็นของวันโมทามน่าจะชนะนะผมว่านะถ้าแบบ ถ้าเสียไม่เสียเสาเลยอะเอาโดนขโมยกลับไปแล้วหนึ่งครับโดนขโมยกลับไปแล้วหนึ่งครับ สงสัยวิ่งตุ๊ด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 มานะ ต่อครับแตกไหมจะแตกไหม จะแตกไหมจะแตกไหม แตกเข้ากันไหม โดนอีไปครับโอ้โห โอ้ไทวันครับไทวันเขาอีนะโบ๊ะหายเลยนะที่ชื่อขึ้นนะ ตอนนี้ยังไม่แตกครับเสา A เขายังเพิ่มขึ้นอยู่นะเสา A อยู่บนนะ ผมสงสัยเพิ่มเลือดอยู่นะครับ มายังไง W กลางอากาศไปดิครับชมพูว่ายังไงอ่ะถึงขนาดไหนอ่ะมาดิ โอ้โหหายอะตอมโคตรแรงครับ มา10 นาทีนะครับยังไม่มีใครแตกป้อมใหญ่เลยนะ ตอนนี้เหลือ7 นาทีนะครับผมโอ้โหทิวทิวอีไปครับเคนจิล่วงครับ โดนขโมยเสากลับครับเรียบร้อย2 อันเท่ากันแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอา3 อันแล้วครับโอ้ช็อตขโมยมาตอนไหนเนี่ย เอาแล้ววะเฮ้ยเอาแล้ววะเฮ้ย ต่างคนต่างขโมยว่ะเฮ้ยต่างคนต่างขโมยเสาว่ะเฮ้ย เห็นไหมผมบอกว่าเสาสำคัญนะผมบอกแล้ว แบบนี้นี่ต้องขโมยเสาครับ อันนี้ต้องขโมยเสานะทุกครั้งจะขโมยเป็น น้ำแข็งนะหรือพวกดูดนะอันนี้ต้องขโมยเสาครับ เสาเพิ่มไวจัด โอ้ดิเหล่าฟรีเปล่าเหล่าฟรีเปล่าข้างบน บนเหล่าฟรีเปล่าเคนจิอยู่อ่ะดิโอ้โห เรียบร้อย ลิงดีเจนลิงดีเจนว่าไง โอ้โห LGBTR ขอตีหน่อยแล้วกัน เรียบร้อยโหอีโคตร สานฝันเด็กไทยนะอีโดนไป2 ตัวเมื่อกี้นะ เฮ้ย ดูสีดูดีจังวะคู่นี้คู่ชิงนะครับ มาดิมาดิ เดอะบ็อกซิ่งโดนคิวไปครับ ตอนนี้ครับคือการ2 คนแน่นอนนะการ2 คนข้างบนนะครับอันนี้ก็น่าจะกัน เอาเหล่าฟรี อุ้ย อุ้ยอุ้ยเหลาไหลเป็นน้ำไหลเป็นน้ำ โอ้โหอีไปดี อีไปดีสนุกปี้อีไปดีครับตอนนี้ Y2K จะเน้นป้อมบนนะครับตอนนี้ผมเห็นว่าเขาบุกแต่บนเห็นไหมดูวิ่งเลยแต่บนเห็นไหม อาแหลกโดนป้อมตีก็จะตายแล้วนะป้อมตีโคตรแรงนะครับ อีไปดี จับเพื่อนจับ โคตรเถื่อนโคตรเถื่อนโคตรอันตรายนะโคตรก๊อตนะ มาดูครับตอนนี้มันดูครับโคตรตึง ผมบอกเลยโคตรตึงเดี๋ยว บุ้ม เอาอย่างไรเพิ่มเลือดต่อครับตอนนี้เพิ่มเลือดตรงกลางก่อนครับ2 อันนะครับผมฝั่งนี้ก็มี1 อัน 1 อัน2 อันเท่ากันนะตอนนี้2-2นะครับผมที่เพิ่มเลือดป้อมนะ มาโดนเข้าไปครับโดนมิกกี้เข้าไปครับมิกกี้โคตรแรงเหมือนกันนะครับโคตรแรงครับ มาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ โดนอี ถึกขนาดไหนก็ตายนะผมโอ้โห นมชมพู เพิ่มเลือดก่อนครับทิวๆขอเพิ่มเลือดก่อนครับบนก็โดนอีไปครับอะตอมไม่รอดครับผมผ่าแถวหลัง ไอวันบอกอีไปแล้วครับ2นะผมเพิ่มเลือดทำไม กลับครับวิ่งกลับครับขโมย เลือดป้อมกลับครับตอนนี้ครับเสาแตก2อันแล้วนะครับผมเสาในเปิดแล้วนะตอนนี้เสาในเปิดแล้วนะ เสาในเปิดแล้วนะครับตอนนี้นะ ส่วนเอ้ยขโมยกลับไปแล้วครับขโมยกลับไปแล้ว ขโมยกลับไปแล้ว คือสนุกจัดหรอสนุกโคตรสนุกเลยอ่ะ มันได้ดูเต็มๆ15 นาทีนะคู่ชิงอ่ะ เนี่ยเขาเพิ่ม2เสาฝั่งนี้ก็1เสา นี่ดูดิเต็มแล้วเนี่ยเสา A หลุดไหมตอนนี้หลุดไหมยังไม่มีให้หลุดนะครับมาครับมาบุกมาครับฝั่งนี้บูนมชมพู นมชมพูสายป่วนนี่ไงล่างดีไปเอพีหายหมดบึ้มลงมาทีเดียวครับ โดนน้องดีเน็ตหน่อยดี โอ้โหพาแหลกลงมาใส่อีทีเดียวหายครับ ไอวันนี้ไม่โดนนะผม มาวิ่งมาจังหวะนี้วิ่งมาวิ่งมา วิ่งมายังไงวิ่งมาใส่แล้ว โอ้โหโคตรเดือดอ่ะ ที่เดือดจริงว่ะ แม่งต่างคนต่างไม่ยอมอ่ะดูดิเสาก็จะแตกกันนะข้างล่างอ่ะ ถ้าเสาแตกถ้าเสาของ มันมาทำแตกนี่ผมว่าสนุกกว่านี้นะแต่ตอนนี้เขายังกันได้ดีอยู่นะเห็นไหม สามสอนเด็กไทยเขายังแบบมาเพิ่มเลือดป้อมข้างบนก็น่าจะเพิ่มเลือดป้อม เนี่ยเพิ่มเลือดป้อมเอาแตกแล้วเฮ้ยทุกคน เอาแล้วเอาแล้วแตกแล้วว่ะเสาซี เหลือเสานี้นะเสาเอกับเสากลางนะ เฮ้ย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 ไม่แน่นะครับ ไม่แน่นะครับ2 นาทีสุดท้ายครับตอนนี้2 นาทีครึ่งครับ เอาแล้วเอาแล้วโอ้โหอียับตรงกลางครับใส่กันยับยับ ใส่กันยับยับ โอ้โห โคตรเดือด นี่ครับ Y2K ก็เน้นป้อมบนครับป้อมบนจะใกล้แตกกันนะเสาเออ่ะ เดี๋ยวขออีทีนึงปุ๊บโดน2ครับเรียบร้อยว่างตอนนี้ว่างดิ เอาแตก เรียบร้อยครับเอาแล้วไง เอาแล้วสูสีแล้วสูสีแล้วเอลดุดมาแล้ว อีไม่โดนครับเอลติดกำแพงพอดีโชคดีไปหน่อยครับ เอลติดกำแพงนะเมื่อกี้นะ เอาแล้วไงตอนนี้ใครจะวิ่งใครจะไงครับ ใครจะหลุดง่ายกว่ากันครับตอนนี้ครับต้องมีคนกันแล้วฝั่งเนี้ย เอาแล้วไงเอาแล้วไง บุ้ม บุ้มหู เสาในไม่มีใครตีแล้วครับตัวนี้เอาเสานี้ก่อนครับเสาแรกใครชนะก็ชนะครับ ในเสานี้ครับ เสากลางก่อนแล้วตอนนี้ เสากลางสำคัญสุดแล้วตอนนี้ เฮ้ยลุ้นจัดอะโคตรสูสีดูดิทุกคน ไอ้เหี้ยเท่ากันเลย เอาถ่ายรูปไปตรงนี้แล้วกันนะถ่ายรูปลงปกอะไรตรงเนี้ยเท่ากันเลยอะดูดิ เหี้ยสูสีจัด อีไม่โดนครับ วีน เฮ้ยเฮ้ยใครชนะ เฮ้ยตอนนี้เป็น Y2K กำลังจะแพ้หรือเปล่า1 นาทีสุดท้าย ดูสีจังเขาว่ะสีจังวะเขาว่ะ เอาแล้วไงจังหวะนี้เอาแล้วไงครับโดนสตันไปครับ เอลโดนครับเอาแล้วไงโอ้โหใส่กันยับครับใส่กันนัวจัดตอนนี้ ก็เพิ่มเลือดครับตอนนี้ก็ต้องบุกครับเอาดิเฮ้ยเร็ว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 เอาเสาในหลุดว่ะเอาแพ้เนี่ยเอา เฮ้ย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 1 นาทีสุดท้าย30 วิสุดท้ายเอาแพ้เนี่ยเอา โอเคชนะกลับมาชนะวันนี้ เฮียโคตรสุดโคตรเดือด เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย แพ้ครับ Y2K ชนะอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย โคตรเดือดโคตรเดือดผมบอกแล้วว่าไงล่ะ ผมบอกแล้วว่าโคตรเดือดนี่ชนะเฉย แต่ว่าพลิกชนะนะผมบอกเลยครับว่า Y2K ของจริงครับตอนนี้ เป็นแชมป์แล้วนี่ โอ้ยมาแชมป์ว่ะ เป็นแชมป์ครับตอนนี้ Y2K เป็นแชมป์นะครับผมก็ โอ้โหครั้งที่แล้วเป็น Baby What Up นะเห็นไหม ครั้งนี้ครับผม Y2K ครับผมโคตรมันผมบอกเลยว่าโคตรของโคตรมันนะครับผมโคตรสูสีดูดีอยากให้ดูนะโคตรมันอ่ะ เนี่ยเหลือแบบสองเสาตรงกลางอ่ะเข้ากันเป๊ะเลย โคตรมันเห็นไหมดูเขาบอกโคตรมันมันจัดมันจัดบอมันจัด มันจริงครับ ผมบอกเลยว่ามันแบบมันจัดๆเลยครั้งเนี้ยผมที่ผมได้ดูมา มันสูสีจัดอ่ะ มันลุ้นแบบนาทีสุดท้ายเว้ยเข้าใจไหม คือแบบหลายๆคู่แบบมันบางทีก็ขาดนะ อันนี้มันลุ้นแบบลุ้นจัดเลยอ่ะโอเคผมก็ประมาณนี้ครับผมก็ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และผมกดแชร์กด Subscribe แล้วกระดิ่งให้ช่อง Fanta TH ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ